นี่ยน้อบาทนี้น้อนี่ยังละน้อบาทนี้น้องูเขียวกินกับแก่หรือกับแก่กินงูเขียวน่าปวกเก่าปล่อยมันไหมชงชานมัน งูเขียวแดกกับแกหรือกับแกแดกงูกเขียวกันแน่บนในใจเอาไปเอาไปโอ้โหสวมึงสว ปล่อยมันเลยปล่อยมันโอ้โหโอ,โอ้สู่วะมึงสู่วะสู่วะมึงฮะสู่วะไปนีสู่วะ,วะ,ป,วะปล่อยมันไปฮีย้ยไปมึงโอ้โตยาวมันพอขายได้เลยตี้นี่กับแกนะ ไอ้มึงนะโมเป็นบนอยู่มึงนะไปไป,ไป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 โคตบุค,คู่ยังอยู่เล่นเพื่อนคน